ฟัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โหสุดยอด เชือกนะครับห้าร้อยรออยู่ โอ้ไม่โดนนะครับไม้ตั้งครับ
ของวงนะบอย
มีแต่คนบอกว่า จิ๋วเดียวเท่าแขนเนี่ยไอ้
อย่างหน่อยละ
ยังไม่ขาด ไอ้ไอ้ไอ้แล้วไอ้แล้วไอ้ไอ้ ไม้นิ้ว เอ้ย เอ้ยยังไม่ขาดยังอยู่ต่อไปลูกกอล์ฟครับ ลูกกอล์ฟลูกที่หนึ่ง ยืวิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมาชับโอ้ได้ห้าคะแนน ลงไปอีกลูกสองชับไม่ได้ติดนะครับลบห้า เต็มไหม เหลือกี่ขวดดูหน่อยนะครับเหลือหนึ่งขวดนะครับหนึ่ง สองพันสามพันสี่พันโอ้โหสวยงาม ต่อไปหันครับหัน หันหนึ่ง
เย็น
โอ้ หันสอง หันสาม หันพับที่สี่ครับ ต่อไปหลอด
โอ้บอกกี้กี่
ฟันนะครับฟัน
เอ้ยไปเหรอ
อืม
เออ
อืมตาครับ
ได้ได้ได้ ไปสันนะไปสันนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเวลายังมี
ว้าว
สวยงามหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อย่างสัน
สวยงามผ่านครับนี่เชือกครับ
อยู่ในวงเลยเลย
โอ้
เอ้
โอ้เกือบได้
ย
กระดาษ โอ้
อือหื
คมกริบ
อ
มิดดอกไม้ไม่ถึงเหลือเลย สาม สี่ ห้าโอ้โหก็ได้ดอกเท่าไหร่เอ่ย